หลายปีที่ผ่านมาทั่วทุกมุมโลกล้วนต้องเผชิญกับมหันตภัยจากแผ่นดินไหว ซึ่งยังไม่มีเทคโนโลยีใดในยุคนี้ที่สามารถนำมาคาดการณ์หรือคำนวณการเกิดเหตุล่วงหน้าได้ จนทำให้กลายเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ได้สร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นทั้งกับชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์อย่างมหาศาล สำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศพม่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ไทยเป็นประเทศหนึ่งที่รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว โดยเฉพาะในหลายจังหวัดทางภาคเหนือ แม้แต่ในกรุงเทพผู้ที่อาศัยและทำงานบนอาคารสูงก็สามารถสัมผัสถึงอาการสั่นไหวของตัวอาคารได้ในหลายพื้นที่ จึงเกิดเป็นคำถามขึ้นในใจของคนจำนวนมาก
อยากทราบว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
กรุงเทพมหานครจะมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวหรือเปล่าครับ
ถ้าเดินทางไปต่างประเทศและเกิดเหตุแผ่นดินไหว จะมีวิธีช่วยเหลือตัวเองกับคนรอบข้างยังไงบ้างคะ
แล้วตึกสูงๆอย่างในกรุงเทพ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นจะสามารถต้านแรงสั่นสะเทือนได้ไหมคะ
สำหรับคำถามที่กำลังเกิดขึ้นทั้งหมด วันนี้เรามีคำตอบให้คุณครับ แผ่นดินไหวอาจเกิดขึ้นได้ทั้งจากธรรมชาติและจากกิจกรรมของมนุษย์ เนื่องจากเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะการสั่นไหวของแผ่นดินในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งได้ส่งผ่านพลังงานในรูปแบบคลื่นโดยผ่านตัวกลาง เช่น ชั้นหินหรือดินใต้ผิวโลก จนเกิดการชน เสียดสี และมุดตัวกันของชั้นดิน ซึ่งส่งผลทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก นอกจากนี้การระเบิดของภูเขาไฟก็เป็นสาเหตุสำคัญด้วยเช่นกัน ส่วนการเกิดแผ่นดินไหว จากกิจกรรมของมนุษย์นั้นอาจเกิดขึ้นได้จากหลายกิจกรรม เช่น การทดลองระเบิด การสร้างเขื่อน การทำเหมือง ทั้งหมดล้วนเป็นปัจจัยที่จะกระตุ้นให้เกิดแผ่นดินไหวได้ สำหรับกรุงเทพมหานครแม้จะอยู่ไกลออกไปจากรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกแต่ก็ยังตั้งอยู่ใกล้กับรอยเลื่อนแขนงย่อยของแผ่นดินอาทิ รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ รอยเลื่อนด่านเจดีย์สามองค์ อีกทั้งสภาพทางภูมิศาสตร์และธรณีวิทยายังมีสภาพเป็นชั้นดินอ่อนเมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในบริเวณรอบๆประเทศไทยก็จะส่งผลทำให้คลื่นแผ่นดินไหว สามารถขยายความรุนแรงเพิ่มขึ้นได้ สองถึงสาม เท่า ทั้งนี้ ผู้ที่อาศัยและทำงานบนอาคารสูงในกรุงเทพอย่าเพิ่งตกใจเพราะมีพระราชบัญญัติควบคุมอาคารและกฎกระทรวงใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มีเนื้อหาสำคัญเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอาคารในกรุงเทพมหานคร ให้ปลอดภัย และต้านทานแผ่นดินไหว ส่วนอาคารที่ก่อสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ บางแห่ง อาจยังมีความเสี่ยงอยู่บ้างโดยเฉพาะโรงเรียนโรงพยาบาลซึ่งควรจะรีบดำเนินการปรับปรุงแก้ไข ให้มีรูปแบบโครงสร้างอาคารต้านแผ่นดินไหวได้ อย่างไรก็ตามอาคารพาณิชย์หรือทาวน์เฮาส์ที่ชอบดัดแปลงต่อเติมอย่างไม่ถูกหลักวิศวกรรม อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษซึ่งหากก่อสร้างไม่ดีก็จะมีผลต่อความเสี่ยงที่จะเกิดการแตกร้าวหรือพังลงมาได้ แผ่นดินไหว สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกเวลาและไม่มีสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าที่แม่นยำแม้ว่าจะมีการป้องกันอย่างดีที่สุดแล้วแต่การรู้จักเรียนรู้วิธีป้องกันตนเองติดตัวไว้ ย่อมจะดีกว่า โดยเฉพาะเมื่อคุณต้องเดินทางเข้าไปในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยซึ่งจะเกิดประโยชน์ลดความสูญเสียทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินของคุณได้ ตอนนี้เราไปรู้จักกับวิธีป้องกันตนเองทั้งก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุก่อนที่ภัยจะมาถึงตัวกันดีกว่าครับ ก่อนเกิดแผ่นดินไหว ก่อนการก่อสร้างหรือดัดแปลงต่อเติมอาคารขอให้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามหลักกฎหมายเพราะก่อนอนุญาตจะมีการตรวจสอบโดยวิศวกรที่มีความชำนาญจึงทำให้เกิดความปลอดภัยและนับเป็นการป้องกันภัยที่ดีที่สุดอย่าลืมหมั่นตรวจสอบโครงสร้างของอาคารที่พัก หรือที่ทำงานหากพบเห็นว่าชำรุดเสียหายให้รีบดำเนินการซ่อมแซมโดยทันที สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์หนักๆก็ให้ผูกหรือหาที่ยึดให้แน่นกับพื้นผนังบ้าน ที่สำคัญต้องจดจำตำแหน่งของวาล์วแก๊สวาล์วน้ำและสะพานไฟให้ได้เพราะเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้ตัดกระแสไฟฟ้าได้ทัน ควรศึกษาวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นรวมถึงการใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆเช่นถังดับเพลิงถุงทรายเพื่อใช้ยามจำเป็น กำหนดจุดนัดพบนอกสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับการอพยพหรือเกิดกรณีพลัดหลงกันขึ้น ขณะเกิดแผ่นดินไหว อย่าตื่นตกใจ พยายามควบคุมสติ หากอยู่ในบ้าน ให้หมอบใต้พื้นโต๊ะ หรือใกล้กับกำแพงด้านในของบ้าน โดยใช้แขนป้องกันศีรษะและคอไว้ ทั้งนี้ให้หลีกเลี่ยงการเข้าไปใกล้กำแพงด้านข้างของตัวบ้าน เฟอร์นิเจอร์ เครื่องแก้ว และเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ ถ้าอยู่ในที่โล่งหรือกำลังขับรถ ให้รีบหยุดรถทันที โดยอยู่ให้ห่างจากเสาไฟฟ้า ใต้สะพาน และป้ายโฆษณา หากอยู่ในอาคารสูง ห้ามใช้ลิฟต์ขณะเกิดแผ่นดินไหวเด็ดขาด ควรตั้งสติและรีบออกจากอาคารโดยเร็ว พร้อมทั้งหนีให้ห่างจากสิ่งที่จะล้มทับได้ ขณะเกิดเหตุอย่าใช้เทียน ไม้ขีดไฟ หรือสิ่งที่จะทำให้เกิดประกายไฟ เพราะอาจมีแก๊สรั่วในพื้นที่ ถ้าคุณอยู่ใกล้ชายฝั่ง ให้รีบอพยพไปยังที่สูง เหนือระดับน้ำทะเล สามสิบ เมตร หรือเข้าไปในฝั่งราว สาม กิโลเมตร เพราะอาจเกิดคลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าหาฝั่ง หรือที่เรียกกันว่าสึนามิ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการเคลื่อนตัว ของรอยเลื่อนบริเวณเปลือกโลกใต้ทะเล ทำให้แผ่นดินเกิดการยุบตัว มีผลให้น้ำทะเลปริมาณมหาศาลถูกดันขึ้น และโถมเข้าสู่ชายฝั่งด้วยพลังงานต่างๆอย่างรวดเร็ว หลังเกิดแผ่นดินไหว ควรตรวจสอบตัวเองและคนใกล้เคียงว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่ จากนั้นให้สวมใส่รองเท้าหุ้มส้น เพราะอาจโดนเศษแก้วหรือสิ่งของมีคมที่หักพังทิ่มแทงได้ ระหว่างนั้นให้รีบทำการตรวจสอบความเสียหายภายในพื้นที่ เช่น ท่อแก๊ส ท่อน้ำ และสายไฟ เสร็จแล้วให้รีบอพยพออกไปจากอาคารที่เสียหายทันที จากนั้นรวมพลในที่นัดหมายและทำการตรวจนับสมาชิก อย่าลืมเปิดรับข่าวสาร พร้อมปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เรื่องแบบนี้ควรจดจำและสังเกตไว้ให้ดี โดยเฉพาะวิธีป้องกันและปฏิบัติตัวจากเหตุแผ่นดินไหว ท่ามกลางภัยธรรมชาติที่โหมกระหน่ำ ขอให้คุณจำไว้ว่าไม่มีสัญญาณเตือนภัยใดๆ ที่สำคัญเท่ากับการรู้เท่าทัน มีสติและพยายามหลีกเลี่ยงสถานที่ที่เสี่ยงภัย เพราะการป้องกันล่วงหน้าเป็นสิ่งสำคัญ แม้ว่าจะไม่สามารถป้องกันได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยก็ช่วยลดความสูญเสียที่จะตามมาให้น้อยที่สุดได้นะครับ
จะเห็นได้ว่าภัยที่เกิดจากธรรมชาติ เราอาจจะไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ แต่เราสามารถรู้เท่าทันและเตรียมตัวอย่างมีสติได้นะคะ สำหรับวันนี้เวลาของวิชาวิทยาศาสตร์ก็หมดลงแล้วนะคะ พบกับครูหนูนาได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ